แล้วมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับ ของวันพฤหัสที่ ยี่สิบ นะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเป็น สอง ตัวล่างนะครับ ของ สาม รอบคือนิเคบ่าย จีนบ่าย ฮั่งบ่ายนะครับ ก็คือมันมี สาม รอบนะครับ ถ้าถูกนิเคก็หยุดนะครับ นิเคไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่จีนต่อมาที่ฮั่งนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เป็นวันพฤหัสเป็นเลข สี่เก้า ครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคำว่า ยี่สิบสี่ ตัวคือ สี่เก้า บวก ยี่สิบสี่ ได้ หกสิบสาม นะครับ สี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นเลขครบครบทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดเว็บจริงก็คือกดตั้งแต่ สองห้า สองหก สองเจ็ด นะครับ ลากไปถึง สี่เก้า ห้าศูนย์ นะครับ เอ่อ ต้อง ต้อง ต้องถึง เจ็ดสาม นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ครับ ยี่ สี่สิบเก้า บวก ยี่สิบสี่ ได้ เจ็ดสิบสาม นะครับ ผม ผมลงไม่ผิดนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ เลข สี่เก้า นะครับ ก็ถูกต่อเนื่องมาจาก สาม วันนะครับ ต้องเป็น เจ็ดสาม นะครับ ก็ถูก ถูกฮั่งครับ ฮั่ง ฮั่งบ่าย สองล่าง ห้าสอง นะครับ ห้าสอง นะครับ โอเคนะครับ ก็ผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ